สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เนื้อหาฉบับเต็มในหัวข้อ เจาะลึกพันธกรณีแห่งจิตวิญญาณมนุษยธรรม กับอนุสัญญาออตตาวา และการปฏิรูปกฎหมายว่าด้วยอาวุธสังหารบุคคลในสังคมโลกครับ ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สิ่งหนึ่งที่ทิ้งรอยแผลเป็นอันเจ็บปวดไว้ไม่ใช่แค่การสูญเสียในสมรภูมิครับ แต่คือสิ่งที่ตกค้างอยู่ใต้ผืนดินหลังจากเสียงปืนสงบลง สิ่งนั้นคือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งเป็นอาวุธที่ไม่มีหัวใจและไม่เลือกเหยื่อครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งว่า โลกใบนี้ใช้เครื่องมือทางกฎหมายชนิดใดมาจัดการกับปัญหานี้ และทำไมอนุสัญญาออตตาวาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็บระเบิด แต่เป็นเรื่องของการนิยามความหมายของสิทธิมนุษยชนกันใหม่ในเวทีโลกครับ อนุสัญญาออตตาวาถือเป็นนวัตกรรมทางกฎหมายระหว่างประเทศ ที่เปลี่ยนวิธีคิดจากการควบคุมปริมาณอาวุธ เป็นการห้ามขาดโดยสิ้นเชิงครับ โดยมีหลักการสำคัญคือการปฏิเสธการใช้อาวุธที่มีผลกระทบแบบไม่เลือกหน้า และสร้างความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสครับ กฎหมายฉบับนี้บังคับให้รัฐภาคีต้องยอมรับเงื่อนไขในการทำลายอาวุธในครอบครอง และต้องรับผิดชอบต่อพื้นที่อันตรายตามแนวชายแดน เพื่อคืนความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ เรามาลองดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงทั่วโลก เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบและแนวทางของกฎหมายฉบับนี้กันครับ ตัวอย่างที่ 1 ชุมชนเกษตรกรรมใกล้พื้นที่แนวพรมแดนที่เคยเป็นอดีตสมรภูมิ พบว่าชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากการเข้าพื้นที่ไปทำกินครับ ในทางกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ถือว่ารัฐมีความบกพร่องในการคุ้มครองความปลอดภัยของพลเรือน หากยังปล่อยให้มีวัตถุอันตรายตกค้างอยู่ในเขตอธิปไตยของตนครับ ดังนั้นการเข้ากวาดล้างพื้นที่ปนเปื้อนระเบิดตามที่อนุสัญญากำหนด จึงเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบของรัฐ ต่อพันธกรณีระดับสากล เพื่อคุ้มครองสิทธิในชีวิตของประชาชนครับ ตัวอย่างที่ 2 ประเทศสมาชิกตรวจพบว่ายังมีคลังแสงที่สะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลไว้ เพื่อใช้ป้องกันประเทศในกรณีฉุกเฉินครับ การสะสมดังกล่าวถือเป็นการละเมิดหลักการห้ามสะสมตามอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจน เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้ไม่อนุญาตให้รัฐอ้างความจำเป็นทางการทหาร มาเหนือกว่าความปลอดภัยของมนุษยชาติครับ ดังนั้นรัฐภาคีจึงมีหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องส่งมอบอาวุธเหล่านั้นไปทำลายภายใต้การตรวจสอบของคณะกรรมการระหว่างประเทศ เพื่อให้โปร่งใสต่อชาวโลกครับ ตัวอย่างที่ 3 พลเรือนที่สูญเสียอวัยวะจากทุ่นระเบิดไม่ได้รับการดูแลหรือเยียวยาจากภาครัฐอย่างเหมาะสมครับ กฎหมายฉบับนี้มีส่วนที่ระบุถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของกฎหมายอาวุธ ที่ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องตัววัตถุ แต่พูดถึงชีวิตคนหลังเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงด้วยครับ ดังนั้นรัฐจึงมีหน้าที่ต้องจัดหาการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายและใจ รวมถึงการสนับสนุนทางสังคมให้แก่ผู้ประสบภัยตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ ตัวอย่างที่ 4 การลักลอบถ่ายทอนเทคโนโลยีการผลิตทุ่นระเบิดสังหารบุคคลระหว่างประเทศผ่านตลาดมืดครับ การกระทำนี้ถือเป็นความผิดร้ายแรงตามเจตนารมณ์ของอนุสัญญาที่ห้ามส่งต่อหรือถ่ายทอนในทุกรูปแบบ เพื่อตัดวงจรการขยายตัวของอาวุธสังหารชนิดนี้ครับ ดังนั้นทุกประเทศที่เป็นภาคีต้องใช้กฎหมายภายในประเทศเข้าควบคุมและปราบปรามขบวนการเหล่านี้อย่างจริงจัง เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสนธิสัญญาครับ ตัวอย่างที่ 5 เด็กนักเรียนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รับอุบัติเหตุจากการเล่นใกล้แนวชายแดนที่มีกับระเบิดฝังอยู่ครับ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากทุ่นระเบิด ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการเชิงป้องกันที่กฎหมายส่งเสริมให้รัฐต้องดำเนินการครับ ดังนั้นการสร้างความตระหนักรู้ในชุมชน จึงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางกฎหมายที่ช่วยลดความสูญเสียในระยะยาว ก่อนที่จะกวาดล้างระเบิดได้ครบทุกลูกครับ ตัวอย่างที่ 6 มีการตรวจพบว่าพื้นที่แนวพรมแดนบางจุดยังไม่มีการปักป้ายเตือนภัย หรือระบุเขตอันตรายให้ชัดเจนครับ การล่าช้าในการระบุเขตอันตรายถือเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานการสำรวจพื้นที่ปนเปื้อน ซึ่งอาจนำไปสู่ความรับผิดระหว่างประเทศ หากเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียครับ ดังนั้นรัฐต้องเร่งดำเนินการทำเครื่องหมายและจัดทำแผนที่แนวเขตอันตราย เพื่อส่งรายงานความคืบหน้าให้กับภาคีสมาชิก ตามวงรอบที่กฎหมายกำหนดครับ ตัวอย่างที่ 7 ประเทศเพื่อนบ้านสองฝั่งพรมแดนหันมาร่วมมือกันฝึกอบรมทหารช่างเพื่อกวาดล้างทุ่นระเบิดร่วมกันแทนการเผชิญหน้าครับ ความร่วมมือนี้เป็นหัวใจสำคัญที่อนุสัญญาสนับสนุน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรและเทคโนโลยีในการทำลายล้างวัตถุระเบิดระหว่างประเทศสมาชิกครับ ดังนั้นมิติของกฎหมายฉบับนี้จึงทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูตและเปลี่ยนความขัดแย้งในอดีตให้กลายเป็นภารกิจร่วมกันเพื่อสันติภาพครับ ตัวอย่างที่ 8 การขอร้องขยายเวลาในการกวาดล้างทุ่นระเบิดเนื่องจากข้อจำกัดทางภูมิประเทศและงบประมาณครับ ในทางกฎหมายรัฐสามารถยื่นคำร้องขอขยายเวลาได้หากมีเหตุผลอันสมควร แต่ต้องแสดงแผนงานที่ชัดเจนว่าจะทำให้พื้นที่สะอาดปลอดภัยได้จริงเมื่อไหร่ครับ ดังนั้นการตรวจสอบติดตามจากนานาชาติจึงมีความสำคัญมาก เพื่อให้มั่นใจว่ารัฐไม่ได้ใช้ข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงหน้าที่ตามกฎหมายครับ ตัวอย่างที่ 9 พลเรือนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากการที่ทุ่นระเบิดกีดขวางการเข้าถึงแหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติครับ การคงอยู่ของทุ่นระเบิดถือเป็นการละเมิดสิทธิทางเศรษฐกิจและสังคมของประชาชน ซึ่งเป็นผลกระทบต่อเนื่องจากการไม่ทำตามพันธกรณีทางกฎหมายครับ ดังนั้นการเร่งกวาดล้างทุ่นระเบิดจึงไม่ใช่แค่ภารกิจด้านความมั่นคง แต่คือการคืนสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ครับ ตัวอย่างที่ 10 องค์กรภาคประชาสังคมเข้ามากดดันรัฐบาลที่ไม่ยอมลงนามเป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวาครับ แม้รัฐจะยังมีอธิปไตยในการไม่เข้าเป็นภาคี แต่กระแสสังคมโลกและกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ ได้กดดันให้รัฐต้องปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมอยู่ดีครับ ดังนั้นแรงผลักดันจากภาคประชาชน จึงเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้กฎหมายระดับสากลมีความเข้มแข็ง และนำไปสู่การยอมรับจากรัฐต่างๆ ทั่วโลกในที่สุดครับ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า สนธิสัญญาออตตาวาไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการห้ามใช้อาวุธครับ แต่มันคือการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของมนุษยชาติว่า เราจะไม่ยอมให้ความขัดแย้งในอดีตมาจองจำอนาคตของเราผ่านวัตถุอันตรายใต้ผืนดินอีกต่อไปครับ การที่เจ้าหน้าที่ทหารและผู้เชี่ยวชาญต้องเสี่ยงชีวิตลงพื้นที่ไปขุดค้นและทำลายระเบิดทิ้งไปทีละลูกนั้น คือกระบวนการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นรูปธรรมที่สุดในการสร้างสันติภาพครับ ทุกตารางนิ้วที่ได้รับการทำความสะอาด คือพื้นที่ที่เด็กๆ จะกลับมาวิ่งเล่นได้อีก และเกษตรกรจะกลับมาไถหว่านได้โดยไม่ต้องหวาดระแวงอีกต่อไปครับ การทำความเข้าใจกฎหมายฉบับนี้จึงทำให้เราเห็นว่า โลกที่ปลอดภัยขึ้นไม่ได้เกิดจากความโชคดีครับ แต่เกิดจากความมุ่งมั่นทางกฎหมาย และความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ไม่ยอมแพ้ต่อภัยเงียบใต้ผืนดินครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์เนื้อหาฉบับเต็มในวันนี้ครับ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ทุกท่านเห็นคุณค่าของสันติภาพ และการทำงานภายใต้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ